สวัสดีครับมาพบกับจำมะฮ้อน_เจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวฝากก่อนนอนอีกหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวมาชม DC-70 รองกระสอบนะครับคันนี้ ทำการรื้อเช็คบิ้วใหม่หมดทั้งคันนะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดการทำนะครับลึกๆว่าทำอะไรให้ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดคอก่อนก็ได้นะครับลูกปืนเพลาคอลำเลียงบนเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วสเตอร์เต็มร่องใหม่นะครับเพลาเหลี่ยมตัวนี้ก็ใหม่นะครับชุดนี้ กับโซ่ลำเลียงผมบอกเลยคุยกันหลักหมื่นนะครับ หมื่นกว่า ครับกับชุดแต่งคอสปริงคอเลสนะครับปูใหม่ นะครับลูกรอกข้างปากนะครับไล่เลยนะครับตั้งแต่ตัวแรกตัวบน นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งฟันเฟืองแล้วก็ลูกปืน เก็บงานสีใหม่หมดนะครับซีลคอใหม่นะครับแบบหนา ดูนะครับ อย่างหนาเลยนะครับอย่างนี้ คอสมบูรณ์แล้วนะครับรอขึ้น ชุดคอ นะครับลูกป้อนคันนี้เป็นไง ลูกป้อนเดิมกลึงพอกข้างใหม่ใช่ไหม
ครับ
ลูกปืนฝาข้างลูกป้อนนะครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว คันนี้ออปชั่นพิเศษนะครับ70กระสอบคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเดี๋ยวแจ้งก่อนยังไม่มีเจ้าของนะครับคันนี้ได้พร้อมขยายปากนะครับ หัวจรวดใหม่หมดเลยนะครับน็อตหัวจรวดประกับ เราใบมีดใหม่ยกชุดนะครับ ปูปากเลดให้ นะครับ 1.5 มิลเลาะพื้นทากันสนิมอย่างดีนะครับ จบไปในส่วนปากนะครับ มาดูต่อกันในส่วนเกียร์นะครับโอเวอร์ฮอนใหม่ยกลูกนะครับชุดเฟืองเพลาเบรกต่างๆใหม่แล้วนะครับ เพลาขับตัวนี้เปลี่ยนใหม่เลย2ข้างนะครับ ชุดนี้หลายหมื่นนะครับ ชุดนี้โอเวอร์ฮอนให้อย่างดีนะครับปั๊มตัวเดินโอเวอร์ฮอนให้ใหม่ นะครับ เกียร์ปั๊มตัวนี้ก็ลงทุนไปหลายหมื่นนะครับ ก็ทำให้อย่างดีช่วงล่างนะครับโรลเลอร์ใหม่กี่ตัว
โรลเลอร์ใหม่เกือบทุกตัวครับ
ตัวนี้ฝั่งซ้ายใหม่หมดนะครับสังเกตได้เลย ฝั่งซ้ายเปลี่ยนใหม่หมดเลยสกีใหม่ นะครับน็อตสกีก็ใหม่นะครับ เอามาทำสีกันสนิมใหม่หมดลูกปืนซีลต่างๆเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับลูกปืนล้อนำเกลียวเร่งล้อนำ มาดูฝั่งขวา มืดหน่อยนะครับ เท่าที่ดูใหม่หมดเลยนะครับข้างล่าง สกีต่างๆโรลเลอร์ นะครับไม่มีหมกนะครับลูกปืนทุกตัวเราใช้ของใหม่หมดนะครับรางสกรูปูเลทให้ นะครับเป็นสแตนเลส ซีลตะแกรงใหม่หมดเลยนะครับ ตะแกรงซิ่งนะครับ ตะแกรงกลมเรียบร้อยแล้ว ลูกนวดใหม่นะครับ ย้ำนะครับ ลูกนวดใหม่ยกชุด ลูกนี้เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบน ให้เห็นตอนระหว่างประกอบไปเลยนะครับ ลูกนวดใหม่ยกลูกนะครับ ลูกนวดหน้านะครับ ตัวนี้ก็ใหม่นะครับ พร้อมกันสึกใหม่ ราวลูกนวดใหม่ด้วยนะครับ ชุดนี้ตะแกรงใหม่ 4 ตัว สังเกตตะแกรงนะครับ ตะแกรงใหม่ 4 ตัวกันสึกข้างนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเก่ามีใหม่ปนกันนะครับ ลูกปืนคันโยกตะแกรงเราเปลี่ยนใหม่ให้ทุกคันนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยไม่รอนะครับ จะแตกไม่แตกที่นี่ไม่รู้นะครับ เปลี่ยนใหม่ซีลตะแกรงใหม่หมดนะครับ ก็น่าจะปาไปเกือบแสนแล้วนะครับ ชุดที่ถ่ายให้ชมหม้อน้ำผ่าล้างแยงใหม่ เปลี่ยนวาล์วหม้อน้ำใหม่นะครับ ตัวนี้แปลงเป็นสายพานร่องซีให้นะครับ เป็นสายพานร่องซีแล้วนะครับ ดันข้าวได้สบายนะครับ น่าจะใหญ่แล้วก็เป็นร่องฟันด้วยคอดันข้าวเป็นสแตนเลสนะครับ ก็ใช้กันยาวๆทนๆนะครับ ลูกปืนลูกนวดหัวท้ายเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลื่นเลยนะครับ นุ่มลื่นเลย ลูกปืนหัวท้ายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ลูกปืนพัดลมเปลี่ยนแล้ว ลูกปืนลูกรอกนะครับ เปลี่ยนแล้วลูกปืนขาลูกรอกกลึงใหม่นะครับ จับศูนย์ใหม่ ดูนะครับ ไม่มีกระดกนะครับ ชุดลูกปืนต่างๆ ลูกปืนสกรูนะครับ ลูกปืนลูกรอก ลูกปืนลูกรอกจัดเต็มนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ เพราะเป็นชุดแต่งขยายปากด้วย 495,000 บาทนะครับ อีกประมาณ 2 วันก็กะจะจบงานนะครับ ลองระบบ ก็สนใจสอบถามจำมะฮ้อนได้ที่เบอร์ 091-0206555 นะครับ สวัสดีครับ